สวัสดีครับ วันนี้ Noble Furniture จะมารีวิวโต๊ะทำงานตัว L ที่มีดีไซน์ทันสมัยรุ่น MAT-RL ฟังก์ชันการใช้งานและสเปคจะเป็นไง เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูครับ ครับผมในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของหน้า top โต๊ะนะครับ หน้า top โต๊ะตัวนี้จะเป็นไม้ Particle Board เกรด อี วัน นะครับ คุณสมบัติของไม้ชนิดเนี่ยก็คือจะทนน้ำกันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นกันโป๊นะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวของเราเวลานั่งทำงานครับ ขาเหล็กตัวนี้จะออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้เป็นพิเศษครับ พร้อมกับปุ่มปรับระดับตัวนี้ ปุ่มปรับระดับอ่ะจะช่วยได้เวลาที่หน้างานของเราเนาะและหน้าพื้นไม่เท่ากัน ปุ่มตัวเนี้ยจะทำให้โต๊ะของเราอะครับไม่เอียงซ้ายและขวา โต๊ะตัวเนี้ยครับทางเราจะแถมตัวนี้ไปด้วย ตัวลิ้นชักล้อเลื่อนเนาะตัวนี้ก็ตัวเนี้ยครับจะเป็นไม้ Particle Board เกรด อี วัน เหมือนกันเลย จะมีทั้งหมด สาม ชั้น นี่สามลิ้นชัก สามารถล็อกได้ล็อกได้เลย ล็อกได้ทุกชั้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือจะมาในเซตเลย โต๊ะตัวนี้ครับสามารถ custom ในส่วนของสีและขนาดตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แล้วก็หน้า top อะครับตัวนี้เราจะเจาะในส่วนของช่องเก็บสายไฟไว้ให้ด้วย นี่จะเป็นตามตัวอย่างเลย จะมีให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเผื่อคุณลูกค้าหันหน้าโต๊ะที่ไม่ใช่องศาเดียวกับของที่เราโชว์อยู่ หลังจากที่ได้ลองใช้มาระยะหนึ่งนะครับ จากวัสดุจะเห็นได้ว่าวัสดุค่อนข้างแข็งแรงเลย นี่เดี๋ยวผมขอให้ดู แล้วก็ในส่วนของขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความหนาแล้วก็แข็งแรงพอสมควรเลย ตัวล็อกทุกอย่างจะโอเคมาก เพราะว่าขาตัวเนี้ยเหมือนขาโต๊ะจะออกแบบมาให้เป็นคานนะครับ ถ้าเกิดว่าลองดูข้างล่างตัวนี้จะเป็นคานเลย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างโอเคครับ เพราะว่าเราสามารถนั่งทำงานมุมนี้ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราอยากจะพักอ่านหนังสือหรือว่ามีอย่างอื่นที่ต้องทำก็แค่หมุนตัวมาด้านนี้ แล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลย แถมมีลิ้นชักเก็บของ อันนี้สะดวกมาก สามารถเก็บของพวกดินสอหรืออะไรที่อยากใช้หยิบขึ้นมาใช้ได้เลย ค่อนข้างคุ้มค่าครับสำหรับส่วนตัวผมนะโต๊ะรุ่นเนี้ยถ้าใครกำลังมองหาแบบโต๊ะทำงานที่แบบอยู่ในพื้นที่จำกัด แต่ว่าอยากจะได้โต๊ะที่ประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่า ผมว่าตัวนี้ ผมว่าคุ้มกว่าซื้อโต๊ะทำงานแบบโต๊ะทำงานเดี่ยวสองตัวติดกันแล้วกัน ผมว่าตัวนี้คุ้มกว่า และสำหรับราคาของเจ้าโต๊ะรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับสำหรับโต๊ะทำงานตัว L รุ่น MAT-RL นะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ คลิปหน้า Noble Furniture จะพาไปดูสินค้าตัวไหนอีก รอติดตามมาได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ